เริ่มตั้งแต่คืนนี้นะครับเที่ยงคืนเลยครับเริ่มตั้งแต่วันที่5ถึง19ต่อไปอีก14วัน วันนี้ที่สปป.ลาวประกาศออกมาแล้วนะครับว่ามี8ข้อห้ามและอนุญาตให้13ข้อครับสบายดี สวัสดีครับ วันนี้แถลงข่าวเมื่อตอนเช้าวันนี้เองนะครับเมื่อประมาณ10โมงเนี่ยได้ออกข้อห้ามมา8ข้อและอนุญาตมา13ข้อผมเห็นแล้วแต่ละข้อก็มีความน่าสนใจนะครับเริ่มจากคืนนี้ตอนเที่ยงคืนเลยนะครับจนกระทั่งถึงวันที่19กรกฎาคมครับกรกฎาคมข้อที่1เนี่ยมีการสืบต่อเพิ่มทวีการนะครับของผู้ติดเชื้อนะครับให้มาปิ้นปัวครับโดยมีการสมทบกันระหว่างองค์กรของท้องถิ่นนะครับกับบุคลากรทางการแพทย์และภาคส่วนต่างๆเนี่ย เพื่อหาวิธีพร้อมทั้งเพิ่มการสักวัคซีนให้กับกลุ่มเป้าหมายให้ได้ตามความคาดหมายครับอันนี้ข้อนี้ก็คงจะเห็นว่าเขามีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันมีผู้ติดเชื้อเนี่ยเข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็หลบหนีเข้าไปครับที่เคยได้เรียนข่าวไปแล้วนะครับที่เมืองสังทองนะณวันนี้ยังตามหาตัวไม่ได้เลยครับเขาก็ยังตามหาตัวกันอยู่นะระดมคนกันน่าดูแหละเป็นข่าวใหญ่ทั้งประเทศเลย อันนี้เขามีความเข้มงวดมากๆนะครับ ข้อที่2ก็คือมีการปิดร้านกินดื่มครับก็ยังปิดอยู่นะครับร้านคาราโอเกะสถานบันเทิงนะครับ โรงสายรูปเงินก็คือโรงภาพยนตร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ร้านสนุกเกอร์ร้านนวดร้านสปานะครับอินเทอร์เน็ตคาเฟ่หรือร้านเกมทุกประเภทนะครับทั่วประเทศเลยครับอันนี้ไม่ใช่เฉพาะแขวงไหนๆที่มีที่ติดเชื้อนะครับทั่วประเทศปิดหมดยังไม่เปิดนะฮะ อันที่3คือห้ามเล่นกีฬาที่มีร่างกายที่มีการสัมผัสกันครับอย่างเช่นบานเตะ บานเตะคือฟุตบอลนะครับคือการเตะบอลนั่นเองตีมวยคือชกมวยนะครับและอื่นๆอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับหรือแขวงที่มีการระบาดในชุมชนนะฮะอันนี้ไม่ได้บอกถึงทั้งสปป.ลาวนะครับอันนี้อยู่ในแขวงที่มีผู้ติดเชื้อนะครับในแขวงอื่นๆที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยก็สามารถอนุมัติหรือผ่อนผันนะครับอันนี้ก็ต้องดูในมาตรการของอนุมัติต่อไปนะครับ อันที่4คือสืบต่อปิดการเรียนการสอนนะครับอยู่สถานการศึกษาทุกชั้นทุกสายที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์ครับหรือแขวงที่มีการระบาดในชุมชนยกเว้นโรงเรียนกินนอนยกเว้นโรงเรียนหอพักนั่นเองเพราะว่าโรงเรียนหอพักเนี่ยเขาไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับเขามีรั้วรอบขอบชิดเรียนเสร็จปั๊บไปนอนเรียนเสร็จปั๊บไปนอนมาเรียนไปนอนไปเรียนไปนอนเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ออกไปข้างนอกแต่ว่าในแขวงอื่นๆที่ไม่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เปิดตามปกติผมคาดเดานะครับเดี๋ยวลองไปดูในข้อของอนุมัติกันละกัน แล้วก็ข้อที่5นะครับสืบต่อปิดบรรดาโรงงานอุตสาหกรรมปรุงแต่งนะครับแล้วก็หน่วยงานหัตถกรรมที่อยู่ในเขตหรือบ้านที่ถูกกำหนดไว้ให้เป็นบ้านแดง บ้านแดงเนี่ยคือเป็นบ้านที่เป็นเขตหนึ่งที่มีผู้ติดเชื้อในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเขาจะปิดไม่ให้เข้าไม่ให้ออกแต่ถ้าเกิดว่าในแขวงนั้นเองบ้านอื่นๆเนี่ยไม่แดงเนี่ยก็ยังสามารถเข้าออกได้นะครับยกเว้นโรงงานที่มีพนักงานหรือกรรมกรที่ได้สักวัคซีนแล้ว2เข็ม วัคซีนสำคัญครับในเมื่อคุณได้วัคซีนเนี่ยมันก็จะสามารถที่ทำให้คุณไม่เป็นอันตรายมากนะอันนี้เขาห่วงคุณนะครับห่วงเราทุกคนก็เพราะว่าคุณต้องได้วัคซีนครับถ้าเกิดคุณไม่ได้วัคซีนเนี่ยคุณจะมาเสี่ยง เดินทางไม่ได้นะฮะโรงงานผลิตสินค้าผู้บริโภคนะครับยาปัวพยาธินะครับยาปัวพยาธิก็คือยารักษาโรคนะฮะเครื่องป้องกันการระบาดและอุปกรณ์การแพทย์นะครับ แต่ให้มีการคุ้มครองอันนี้สามารถเปิดได้นะครับแต่ว่าขอให้คุ้มครองตามมาตรการการป้องกันนะครับข้อที่6คือสืบต่อห้ามบุคคลเดินทางเข้าออกครับเขตที่มีการติดเชื้อคือเขตแดนตามกำหนดของคณะเฉพาะกิจนะครับยกเว้นผู้ที่ได้รับอนุญาตจากองค์กรปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยเงื่อนไขและก็เหตุผลอันจำเป็นนะฮะ อันที่7คือสืบต่อห้ามจัดเลี้ยงสังสรรค์นะครับหรือซุมแซวทุกรูปแบบ ทุกสถานที่เลยครับนั่นคือทั้งสปป.ลาวห้ามจัดงานเลี้ยงงานดองงานสังสรรค์ห้ามซุมแซวนะครับวันก่อนผมยังเห็นเลยครับมีการจับได้ก็คือว่าเพื่อนๆนัดกันไปกินเบียร์ที่บ้านอะไรเงี้ยเขาบุกไปจับทั้งหมดเลยเมืองไทยก็มีนะฮะบุกจับเหมือนกันไปจัดปาร์ตี้กันที่บ้านบ้านหนึ่งรู้สึกเหงามั้งเลยไปจัดปาร์ตี้กันโดนจับนะฮะเพราะว่าเป็นมาตรการของทั้งไทยและลาวนะของลาวก็จะเข้มหน่อยการซุมแซวเนี่ยเป็นสิ่งที่มันทำให้เกิดการติดเชื้อและเป็นโรคระบาดโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยฮะ แล้วก็ข้อสุดท้ายของการห้ามนะครับก็คือว่าสืบต่อเพิ่มทวีความเข้มงวดนะครับในการปฏิบัติบรรดามาตรการป้องกันการติดเชื้อนะครับและก็แพร่เชื้อด้วยการวัดอุณหภูมิรักษาระยะห่างอย่างน้อย1เมตรนะครับใส่ผ้าอัดปากดังล้างมือให้สะอาดนะครับด้วยเจลที่มีแอลกอฮอล์นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้อง เน้นย้ำกันทุกครั้งไปนะครับเพราะไอ้พวกนี้มันสำคัญที่สุดผมจะเล่าให้ฟังก็คือคุณพ่อผมไปที่โรงพยาบาลนะครับแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยตอนเที่ยงคุณพ่อผมก็จะเปิดฝาแล้วก็ทานโจ๊ก คุณหมอบอกว่าอย่ากินในโรงพยาบาลตรงนี้มันเป็นห้องแอร์ไปออกไปกินข้างนอกเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเวลาคุณถอดหน้ากากอนามัยออกมาแล้วเนี่ยคุณกำลังจะกินเนี่ยเผลอๆเนี่ยไอ้ circulation นั่นคืออากาศที่อยู่ในนี้มันอาจจะมีเชื้อโรคกันก็ได้เพราะฉะนั้นห้ามกิน คุณหมอยังมีความรู้สึกว่าระวังให้กับคนไข้เลยครับเพราะเราเองเนี่ยลืมไปไง คุณพ่อผมก็เลยต้องออกมาทานโจ๊กข้างนอกนะฮะโดยที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกแต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดอยู่ในห้องแอร์เนี่ยอันตรายมากๆในคุณหมอ ที่ศิริราชได้บอกมานะแล้วคุณหมอเองล่ะท่านที่ได้เสี่ยงอยู่ตรงนั้น24ชั่วโมงแล้วท่านรู้อย่างนี้นั่นหมายความว่าอะไรท่านจะไม่ถอดท่านจะไม่ขยี้ตาท่านจะไม่เกาท่านจะต้องใส่ถุงมือแล้วท่านจะต้องทิ้งแล้วท่านจะต้องใส่ใหม่เป็นเวลาตลอดเวรที่ท่านอยู่อันนี้แหละฮะก็คงต้องส่งแรงกายแรงใจไปให้คุณหมอคุณพยาบาลหน่วยงานทั้งหลายแหล่นะครับแล้วเราเองก็คงจะต้อง ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราอยู่รอดปลอดภัยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับคุณหมอด้วยนะฮะ มาดูมาตรการของการผ่อนผันบ้างครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ มาตรการของการผ่อนผันมีอยู่ต้อง 13 ข้อนะฮะ ข้อที่ 1 ก็คือสืบต่ออนุญาตให้เปิดศูนย์การค้าร้านขายหยกขายย่อยนะฮะนั่นคือร้านที่ส่งของเป็นล็อตๆนะฮะแล้วก็ร้านขายย่อยก็คือร้านขายปลีกนั่นแหละเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเป็นมินิมาร์ทตลาดสด ตลาดขายอาหาร ตลาดกลางคืน โดยให้ปฏิบัติตามมาตรการ ของการป้องกันการติดเชื้อนะครับ โดยการ ตรวจวัดอุณหภูมิก่อนทางเข้าทางออกนะครับ รักษาระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร ใส่ผ้าอัดปากดังล้างมือล้างไม้ให้สะอาด ผมได้คลิปนะครับจากผู้ช่วยของผมนะที่อยู่สปป.ลาว ได้ถ่ายคลิปนครหลวงเวียงจันทน์มาให้ดู ซึ่งผมกำลังจะทำภายในวัน2วันนี้แหละมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูว่าที่นครหลวงเวียงจันทน์เป็นยังไง ผมเห็นคลิปแล้วเนี่ย ค่อนข้างเข้มเลยนะ การเข้าการออกของตลาดเนี่ยแม้แต่คน ขี่รถจักรอะยังได้แอลกอฮอล์กันทุกคนเลยอะคนเดินเข้าเดินออกในตลาดนะฮะเขาก็ทุกที่เนี่ยมีมาตรการของ ด่านที่จะเข้าจะออกนะฮะเพราะตรงนั้นเนี่ยมันคือชุมชน เปิดตลาดกลางคืนอะไรพวกนี้เพิ่งเปิดมาได้เพียงแค่ผมว่าอาทิตย์กว่าๆเองแหละ แล้วก็อันที่2นะครับสืบต่ออนุญาตให้ย่านออกกำลังกายนะครับก็ให้เดินเล่นได้วิ่งได้ออกกำลังกายตามสวนสาธารณะได้นะครับสถานที่ต่างๆ หรือกีฬากลางแจ้งที่ร่างกายบ่ได้สัมผัสกันครับ ไม่อนุญาตให้เตะบอลไม่อนุญาตให้ตีมวยชกมวย แต่อนุญาตให้เล่นกีฬาที่เป็นกีฬาที่เราเล่นคนเดียวครับ อย่างเช่นจ็อกกิ้งวิ่งโรลเลอร์เบดสเก็ตบอร์ด ขี่จักรยานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเล่นด้วยตัวคนเดียวครับ อย่าไปสัมผัสกันนี่อนุญาตนะครับ ไม่ได้ปิดสวนสาธารณะเปิดตลอดนะฮะอันที่ 3 ก็คือว่าสืบต่ออนุญาตให้เปิดร้านตัดผมนะครับ ร้านเสริมสวยอยู่นอกเขตแดงครับอ๋อในเขตแดงเนี่ยเมื่อกี้อย่างที่บอกไปคือปิด แต่นี่นอกเขตแดงคือนอกบ้านแดงที่ไม่มีผู้ติดเชื้อในชุมชนนะแต่บอกให้ลูกค้าแออัดที่อยู่ในร้านนะครับให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันในการติดเชื้อและแพร่เชื้ออย่างเข้มงวดนะครับ อันที่ 4 คือสืบต่ออนุญาตให้เปิดร้านอาหาร ร้านกาแฟ สถานที่ท่องเที่ยวและสวนอาหาร โดยอนุญาตให้นั่งกินดื่มได้นะครับในสถานที่บริการดังกล่าว แต่ก็ต้องจัดที่นั่งไว้ให้ห่างกันประมาณ 1 เมตรขึ้นไปนะครับ ทั้งบอกให้บริการเครื่องดื่มที่มีธาตุเมาทุกประเภทนะครับ ก็คือพวกของมึนเมานั่นแหละครับ อย่างเด็ดขาดเลยครับ และปฏิบัติมาตรการป้องกันการติดเชื้อนะครับ ผมก็เห็นมาอย่างที่บอกนะครับ มีร้านแอบเปิด เราก็ถูกสั่งปิดไปนะฮะ ออกมาเรื่อยๆเลยแหละ เหมือนมีความรู้สึกว่าคนก็ยังแอบเปิดอยู่เนาะ อันที่ 5 คือสืบต่ออนุญาตให้จัดกองประชุมได้ครับ อยู่สถานที่นอกเขตแดนแต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการของคณะเฉพาะกิจนะครับอันที่ 6 คือสืบต่ออนุญาตให้ใช้เรือหาปลานะครับตามลำน้ำเขตแดนระหว่างประเทศในระยะเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับโดยให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยสมทบกับกำลังปกส.นะครับอยู่แต่ละพื้นที่ออกระเบียบการคุ้มครองกำหนดจำนวนเรือหาปลาแล้วอนุญาตโดยก่อนจะออกเนี่ยต้องไปบันทึกการปล่อยออกแล้วก็บันทึกการเข้ามาจอดนะครับพร้อมนั้นก็ให้ติดตามกวดกาการจัดตั้งปฏิบัติอย่างเข้มงวดนะครับ อันนี้เมื่อก่อนนี้เขาไม่ให้ลงเลยนะครับเอาเรือขึ้นบกเลยครับเพราะฉะนั้น ลำน้ำโขงเนี่ยจะว่างมากๆเลยครับและเมื่ออาทิตย์ก่อนนั้นเนี่ยก็ได้มีการผ่อนผันนะครับว่าสามารถจับปลาได้แล้วก็เพราะว่าเรือลำน้อยเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่สามารถนำพาคนเข้าคนออกได้และตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เข้มงวดมากๆนะครับตอนนี้เขาก็ยังสืบต่ออนุญาตนะครับแต่ว่าเขาเข้มงวดมากขึ้นครับเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่แรงงานกลับบ้านนะฮะ ยังไงซะก็ขอให้พวกเราทุกคนกลับอย่างถูกต้องนะครับตามด่านสากลมากักตัว14วันนะครับอันที่ 7 คือสืบต่ออนุญาตให้เดินทางเข้าออกอยู่ภายในท้องถิ่นนะครับที่บ่มีการระบาดในชุมชนได้เป็นปกติ ถ้าไม่ใช่บ้านแดงก็เดินทางเข้าออกได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นบ้านแดงคือในที่มีการระบาดเนี่ยฮะเขาห้ามเดินทางเข้าออกนะครับของไทยนี่ก็มีนะครับก็คือว่าถ้าเกิดข้ามจังหวัดเนี่ยก็ไม่ได้นะครับเมื่อวันก่อนมีข่าวออกมาครับว่ามีเน็ตไอดอลใน YouTube นี่แหละ เขาได้เดินทางไปเชียงใหม่จริงๆแล้วเชียงใหม่จังหวัดที่เชียงใหม่เนี่ยเขาต้องกักตัว14วันครับถ้าเกิดคุณมาจากกรุงเทพมาจากนนทบุรีเพราะผมถือว่าจังหวัดพวกนี้เป็นสีแดงแต่เขาเดินทางไปแล้วแล้วเขาก็ไปเที่ยวเลยเขาไม่กักตัวแล้วเขาก็ไปถ่าย YouTube นู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยเขาติดเชื้อครับมาจากกรุงเทพเนี่ยแหละครับแล้วเขาไปหลายที่มากๆเลยอ่ะ มันเลยทำให้กิจการหรือร้านค้าทั่วไปที่เชียงใหม่เนี่ยถูกปิดลง แล้วตอนนี้เหมือนประมาณว่าเขากำลังจะถูกดำเนินคดีด้วยนะครับเพราะว่าคุณทำผิดกฎหมายนั่นเอง อันที่ 8 คือ อนุญาตให้ดำเนินการขนส่งได้ตามปกตินะครับได้ทางน้ำทางอากาศ แล้วก็แขวงต่างๆนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องมีการจำกัดบริเวณนะครับสำหรับผู้โดยสารเข้าออกของนครหลวงเวียงจันทร์หรือแขวงที่มีการระบาดที่อยู่ในชุมชนเนี่ยต้องสักวัคซีนแล้ว2เข็มเท่านั้นนั่นหมายความว่า อยู่ในพื้นที่ที่เป็นนครหลวงเวียงจันทร์หรือพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะถ้าคุณไม่ฉีดวัคซีนคุณเข้าออกไม่ได้นะครับเป็นภาคบังคับเหมือนกันและจะต้องปฏิบัติตามมาตรการที่คณะเฉพาะกิจวางไว้อย่างเข้มงวดนะครับสำหรับคนต่างประเทศนะครับที่เดินเข้ามาที่สปป.ลาวนะครับมีจุดประสงค์เดินทางไปในแขวงอื่นๆเนี่ยต้องแจ้งหนังสือเดินทางไปยั่งยืนการจำกัดบริเวณให้ครบ14วันนะครับ หนังสืออนุญาตของคณะเฉพาะกิจชั้นศูนย์กลางเนี่ยให้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องโดยบอกให้มีการจำกัดบริเวณอยู่แขวงปลายทางครับยกเว้นคนต่างประเทศที่เฮ็ดเวียกหรือได้ดำรงชีวิตอยู่ในสปป.ลาวนะครับมาได้ระยะหนึ่งแล้วแม่นให้ปฏิบัติตามคือกันกับพลเมืองลาวครับ อันนี้ก็คงเป็นการสืบเนื่องกับมาตรการแล้วมานะฮะตั้งแต่เดือนนู้นเนี่ย เมษายนมั้งของปีที่แล้วมั้งที่มีการปิดด่านห้ามเข้าออกนะฮะแต่อันนี้เนี่ยอยู่ภายในประเทศเขานะครับไอการปิดเมืองปิดอะไรนะยังมีอยู่นะครับถ้าเกิดเราเป็นคนต่างชาตินะครับอย่างเช่นผมเป็นคนไทยผมจะต้องเข้าไปเนี่ยผมก็จะต้องมีบริษัทหรือมีความเร่งด่วนมีความจำเป็นจะต้องเซ็นสัญญาผมจะต้องเข้าไปกักตัว14วันผมจะต้องมีคนอนุมัติจากฝั่งนู้นนะฮะเราธรรมดาจะเข้าไปในลักษณะของวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ข้อที่9คือ สืบต่ออนุญาตให้ผู้ขับขี่รถนะครับและพนักงานขนส่งสินค้าเข้าออกระหว่างแขวงหาแขวงแล้วก็นครหลวงเวียงจันทร์หาแขวงสามารถส่งสินค้าถึงปลายทางได้โดยปลอดจำเป็นต้องขนถ่ายสินค้าออกอันนี้ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือว่า จากมาตรการเนี่ยเขาก็ยังสามารถจะขนถ่ายสินค้าโดยที่สามารถเข้าไปได้นะครับแต่ก็ยังต้องวางมาตรการอย่างเข้มงวดเหมือนเดิมนะครับในการสืบต่อปฏิบัติตามที่คณะเฉพาะกิจเนี่ยได้วางเอาไว้นะฮะข้อที่10ก็คือให้บรรดากระทรวงองค์กรเทียบเท่านครหลวงเวียงจันทร์วิสาหกิจที่นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยพิจารณาให้พนักงานรัฐกรกรรมกรของตนนะครับมาประจำการอย่างปกติ แต่ให้มีการวัดอุณหภูมินะฮะอันนี้ก็คงประมาณว่าให้พนักงานรัฐนะฮะได้กลับเข้ามาทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับแต่ก็คงจะต้องวางมาตรการของการใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างเหมือนเดิมนะฮะ อันที่11คือสืบต่ออนุญาตให้เปิดการเรียนการสอน สามัญศึกษาอาชีวศึกษาวิทยาลัยและการศึกษาชั้นสูงนะครับที่อยู่ที่แขวงบ่มีการระบาดในชุมชนโดยได้รับอนุญาตจากคณะเฉพาะกิจขั้นแขวงนะฮะอันนี้ก็คืออย่างเมื่อกี้ที่บอกไปก็คือถ้าเกิดอยู่ในแขวงที่ติดเชื้อเนี่ยเขาไม่เปิดแต่ถ้าเกิดอยู่แขวงทั่วไปเนี่ยอนุญาตให้เปิดนะครับ ข้อ12ก็คืออนุญาตให้เปิดการเรียนขั้นปีสุดท้ายนะครับของอาชีวศึกษาการศึกษาครูนะครับพละ ศิลปะศึกษาและการศึกษาชั้นสูงที่อยู่นครหลวงเวียงจันทร์โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมและการแพร่ระบาดของพยาธิ-19นะครับอันนี้อยู่ในแขวงเวียงจันทร์ก็สามารถเปิดได้นะครับในปีสุดท้ายครับผมก็เชื่อว่ากำลังจะจบแล้วครับเขาคงจะต้องผ่อนผันในส่วนของปีสุดท้ายนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยกำลังจะจบแล้วไม่จบสักทีนะฮะอันนี้ก็คงเป็นการอนุมัติหรือการผ่อนผันนะครับข้อ13ข้อสุดท้ายครับคืออนุญาตให้เปิดศูนย์กีฬาในร่มทุกประเภทนะครับอยู่แขวงที่บ่มีการระบาดในชุมชนนะครับ สำหรับที่อยู่นครหลวงเวียงจันทน์ให้เจ้าของกิจการดังกล่าวเนี่ยเสนอขออนุญาตจากคณะเฉพาะกิจ ชั้นศูนย์กลางพรรคนะฮะโดยผ่านกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาส่วนแขวงที่มีการระบาดในชุมชนให้เสนออนุญาตจากคณะเฉพาะกิจขั้นแขวงและทั้งหมดเนี่ยมันเป็นมาตรการของ8ห้าม อนุญาต13ครับ ซึ่งจะกินเวลาไปถึง14วันนับจากนี้เป็นต้นไปแต่เมื่อเช้าเนี่ยท่านทิพกรจันทวงศาก็ออกมาบอกนะครับก็คือว่าณ14วันเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาก็จะออกมาประกาศกันอีกทีนะครับถ้ามันดีขึ้นก็จะอนุญาตมากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีขึ้นหรือว่ามันแย่ลงเนี่ยเขาก็คงออกมาตรการอะไรบางอย่างออกมาเนี่ยเข้มงวดมากขึ้นนะครับก็คงดูเป็นพื้นที่ไปนะฮะของไทยกันเองก็ยังมีเยอะอยู่นะครับก็มีมาตรการของการผ่อนผันมีมาตรการของการเข้มงวดเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะ นั่นก็คืออย่างที่ท่านทิพกรจันทวงศาได้ออกมาแถลงการเมื่อเช้านะครับว่าพวกเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยหรือจะเป็นลาวหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่เนี่ยขอให้พวกเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับ เห็นอกเห็นใจกัน จริงใจต่อกัน แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือ ต้องบ่ใช้อารมณ์ครับเพราะการใช้อารมณ์เนี่ย มันทำให้ทุกอย่างในแย่ลงนะฮะเราต้องช่วยๆกันนะครับช่วยเหลือกันครับแล้วเราจะรอดและปลอดภัยไปด้วยกันครับ คราวหน้าถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับทุกคน